ครับเจาะข่าวเล่าขำครับกลับมาในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่3รายการ
ถูกต้อง
ครับผม
ขอบคุณ SMS นะฮะเอางี้ดีกว่า
เอาไงพี่
ยังไงครับ
ท่านผู้ชมนะที่จะเล่าเรื่องมายังรายการเราเดี๋ยวเรามีของแจกให้กับท่านเลย
ยังไง
ต่อไปนะ
อ๋อแล้วของอะไร
ไม่ว่า
เราจะอะไรมาแจก
เราจะให้ทุกสายที่โทรมาแล้วเล่าเรื่องให้เราเนี่ย
เออ
ขำไม่ขำไม่เก๊กกากไม่รักยิ้มไม่โบก็ไม่เป็นไร
แต่เราให้
ถือว่าเราให้แต่ว่ามีข้อแม้ว่าท่านอยากได้อะไรให้ท่าน SMS มาบอกเราหน่อยว่าอยากได้อะไร
สมมุติว่าอยากได้รถสักหนึ่งคัน
อ้าวส่งมา
ได้เหรอ
แต่ไม่รู้เราจะจัดให้ได้หรือเปล่าน่าส่งมา
อ้าว คือความอยากได้
จะพูดทำไมเนี่ย
เอาความต้องการนะอยากได้
ต้องการอยากได้อะไร
ถ้าสิ่งไหนเป็นไปได้เราให้
ครับ
เราโอ้โหใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อยากได้เงินสัก1 ล้านบาท
ฮะ
อยากได้เงินสัก1 ล้านบาท
โอ้ทุกวันผมยังเอาฝาแรกอยู่เลยครับ <laughs> ผมยังฝาชิงโชคอยู่เนี่ย
ลองดูครับลองดูฮะ
ลองดูนะ
ลองดูว่าจะมีใครส่งมาไหมครับที่ SMS นะฮะ 4642201นะฮะอย่าลืมครับ
นี่ ถ้าส่งมาแล้วก็โทรศัพท์ด้วยจดไว้กันแล้วกัน
ครับผม
029349127-8 ต่อไปไม่แน่นะ ทางเฮียของเราบอกว่า อาจจะให้หนังเนี่ยหนังมอบให้กับท่านเนี่ย หนังเนี่ยหนังจีนเนี่ยฮะ
ที่โฆษณานะ
โอ้โหที่โอ้โหแพงๆนั่นเลย
โอ้โหเปาวุ้นจิ้น่
นี
ไซอิ๋วโอ้โหเยอะแยะเลย
ไม่ โอ้โหนี่ตรีมูรติอย่างเงี้ย
โอ้โห
ครับ
นะเดี๋ยวมอบให้ท่านแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพวกเราอาจจะมีเสื้อยืดมาแจกให้ท่านนะฮะ
ครับผม
ครับเขาบอกอะไรพี่หมูหวานเล่าเรื่องขำดีแต่ก็โดนตลอดแน่นอน
แต่ก็โดนตลอด
มันเป็น character ของเขา
มันเล่าอย่างเงี้ยเล่าไงก็ไม่ขำชอบ
ชอบทั้ง
ทั้ง
ครับ
สามหนุ่มเลย
สามหนุ่มเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะสามหนุ่มนิสัยดีเล่าไม่กินบุหรี่
ชอบเรื่องไก่อัจฉริยะ
นับเลข
นับเลขได้อ๋อ
นับเลขได้ขอบคุณครับ
ครับผม
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบผู้หญิงไม่เที่ยวเดือนเดียวฉีดยา10 เข็ม
มีคนบอกขอเลขเด็ดด้วยพรุ่งนี้หวยออกแล้ว
ครับ
ฮะ
นี่ไงเขาบอก
แล้วแม่ทีหลังตบมุกกูก่อน ทีหลังตบมุกก่อนแล้วก็จะไปมึงไม่ฟังผมเมื่อกี้
อะไรพี่พูดอะไร
ก็บอกเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบผู้หญิงไม่เที่ยวเดือนเดียวฉีดยา10
เอามา
เข็ม
แม่
ต้องแห่ก่อนดิ
ทำไมต้องฉีดยาทั้ง10 เข็ม
ฉีดยาบำรุงเสียง
อ๋อแค่นี้แล้วก็ค่อยไปต่อกัน
นี่รีบไปไหน ค่อยไปต่อค่อยไปนี่เห็นไหม
โอ้อะไรกันนะ
อย่าเพิ่งไปตบมุกต่อที่
ขอประทานโทษครับ
ตบมุกเดี๋ยวมุกหาย ช่วงหน้าเป็นไง
ช่วงนี้แหละ
เอาช่วงนี้ดิ
ช่วงนี้
ถูก
เข้าดิ
เข้าสู่ในช่วงประชันคลิป
อ้าว
ครับ
ไปดูคลิปแรกเลยครับเดี๋ยวโอเลี้ยงเสนอเลยคลิปแรกนี่
อะไรเนี่ย
แม่เห็นเลยใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เมา หลับอะไรเนี่ย
เมาหลับอาจโดนได้
คืออะไรพี่
หนุ่มขี้เมาลายนี่แบบเซ็งๆ
เออ
เมาหลับเลยเจอเพื่อนแกล้งเลยอ้าวไปดูที่ว่าเจอเพื่อนแกล้งยังไงครับ
ครับผม
เอาโอ้โห
เอาอันนี้เคย
เมานะเนี่ย
อันนี้เคย
เคยไหม
แกล้งเพื่อน
เออ
อันนี้เคยผมเคย
เอ
เออ
อโอ้โห
ทำเป็นตา
นี่ขนาดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อันนี้เมาหลับใช่ไหม
เมาแล้วหลับ
เอาแล้วเขาไม่กลัววิญญาณเข้าร่างไม่ได้เหรอ
เออนะวิญญาณจำร่างไม่ตัวเองไม่ได้เพราะว่าเฮ้ยร่างเราไม่ใช่หน้านี้เนี่ยว่ะ
เฮ้ยแต่นี่ฮาเลยนะเหมือนลืมตาเลย
เออเหมือนลืมตาเลย
เออ
มีเลียปากเลย
มีเลียปาก
ตื่นอยู่ตื่นอยู่ตื่นอยู่
<laughs> อันนี้ไม่ได้ตื่น อันนี้ไม่ได้ตื่น อันนี้นอนหลับตา
หลับ แต่เขาวาดเหมือนตาลืม
เหมือนตาลืมอยู่อะ
เหมือนลืมตาอยู่
เหมือนตาตื่น โอเคนะฮะอันนี้เป็นแกล้งกันนะฮะ
เออฮะ
ครับผม คลิปต่อไปครับ
ครับ
แหมหลอกกันได้ <laughs> เป็นคลิปแกล้งครับที่เพื่อนวางแผนน่ะใช้จระเข้ปลอมผูกติดไว้กับ กระชังปลานะฮะเมื่อเพื่อนโดนดึงขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ นี่จระเข้ปลอมฮะ
อ๋อ
นี่จระเข้ปลอมติดในกระชังปลาฮะ
ใส่ไว้ในกระชัง
ทำยังไงทำไง
อ๋อใส่ไว้ข้างๆเหรอหรือยังไง
ใส่ไว้ก่อน
ใช่ใช่
ปุ๊บปล่อยไป
อ๋อปึ๊บ เดี๋ยวรอเหยื่อมาเดี๋ยวรอเหยื่อ รอผู้โชคร้ายปึ๊บขึ้นมาแล้วตกใจอย่างเงี้ยนะ
ตกใจเลย
อ๋อ
เขาจะแกล้งกันนะคลิปแกล้งนะ
แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน
เขาจะแกล้งกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ปึ๊บเอาแล้วครับ
We'll just do a couple of last shots, Dave. Just
โอเคอันนั้นมาเบิ้งนะ
wait up.
ครับเด้อบัดนี้
We'll do a shot of you pulling the crab pot up, just as if they're leaving.
เดี๋ยว แคปแม่นบ่ครับนะ
ใช่ป่ะตรงนี้แหละ
แน่แน่แน่
Right?
โอเคนะครับเด้อผมเดี๋ยวสาวมาเด้อผมมาตกปลาวันนี้ผมเอาอวนมาว่างไว้ครับ ดึงขึ้นมาโอ
เฮ้ยเฮ้ย้
ยยังวะ เฮ้ย
ไปร้องเสียงหลง
โอ้ตายจระเข้ โอ้หลอกเพื่อนหลอกเพื่อน
ร้องเสียงหลง
เมื่อสักครู่เห็น SMS บอกว่า
อะไรพี่
ชอบคนทางบ้านโทรมาเล่าเรื่องให้ฟัง
เล่าเรื่อง ชอบช่วงที่เราคนทาง
ชอบช่วงท่านผู้ชมที่ทางบ้านโทรเข้ามายังไงท่านผู้ชมมีเรื่องทางบ้านนะเรื่องเล่าขำๆสั้นๆอย่างนี้มาเล่าฟังอ้าวเรื่องต่อไปคนนั้น
ครับผม นี่ครับเรื่องของผมครับเบอร์มึนๆงงๆมันเป็นนักบาสพี่นักบาสที่สุดมึนพยายามแย่งลูกบาสเนี่ยนะพอแย่งลูกบาสได้เสร็จปุ๊บต้องไปชูตเข้าแป้นคนอื่นแต่ดันไปชูตเข้าแป้นตัวเอง
ฮะ ฮะ ครับ เหรอ
มึนๆงงๆขนาดไหนไปดูกันดีกว่าครับผม
อ้าวลองดูครับ
นี่ นะ
นี่ไง
ปึ๊บคอยดูนะ
เอิร์ธ
แย่ง ปึ๊บ อ้า
อ้าว
วไปชูตตัวเองเห็นไหมชูตข้างตัวเองเห็นไหมน่ะ ไม่ยอม เพื่อนก็แย่งกันเลย
เพื่อนบอกเอ้ย
เอา
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พูดอะไร โดนถือตัวมาเปล่า
อะไรว่าไปชุดเขาของตัวเอง
ดูนี่ดูชุด
เอ้ย
เอา
ของตัวเองดีไม่เข้าอะ
อะไรเอา
นี่พยายามชูต่อให้เข้าเลย
เฮ้ย
สองสามหนน่ะ
งงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทำได้ไงเนี่ย
แต่ก็ไม่เข้าด้วย
โชว์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มัน
อดนอนหรือเปล่า
บ้าป่ะเนี่ย
จนเพื่อนไปผลักอ่ะ
เบอร์เลยเอา เพื่อนบอกตกลงอยู่ฝ่ายไหนกันแน่เนี่ย ตกลงอยู่ฝ่ายไหนกันแน่
แล้วก็ชุบไม่ลงเลย
ไม่ลง
แม่โทรศัพท์ยังอยู่ไหม
ยังอยู่พี่
เราว่าพรุ่งนี้วันหวยออกแล้วแต่ไม่ให้ท่านงมงายอย่าหลงเชื่อลองดูนะเราไปเจออ่างน้ำมนต์มาวันนั้น บางที่ท่านอาจจะไม่ดูเทปวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เราไปที่วัดหลวงพ่อปากแดงนะ
ครับผมจะให้ดูอ่างน้ำมนต์
ให้ดูอ่างน้ำมนต์ฮะ
ดูแป๊บเดียวดูก่อนจะปิดท้ายรายการอ้าวก่อนจะดูอ้าวดูนิดนึงก่อนแล้วก็ไปสุภาษิตสำนวนไทย
ได้ครับผม อ่ะ กล้องไหนดีครับผม
ดูหน่อยนะฮะไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคไปสลากกินแบ่ง
เห็นไหมขนาดนี้เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ดูเอากันฮะ
ลองคว่ำดูที่คว่ำไปตั้งใหม่นี่นะเป็นลักษณะนี้
ตั้งไม่ได้พี่
ลายไหน
เอียงถ้าเกิดตั้งแล้วเอียงเห็นไหมครับ
นี่
เอียงเหรอ
ใช่พี่ถ้าเกิดตั้งปุ๊บเอียงกลับมา
ก็ประมาณนั้นแหละ
ใช่ดูให้งงๆกันเองแล้วกัน
ดูโอเค เอางงไปครับปวดหัวเลย
งงๆกันเองดูให้งงๆกันเองแล้วกัน
อ้าว ช่วงสุภาษิตสำนวนไทยวันนี้ เราขอเสนอคำแว่
คำว่า
คำว่า
คนล้มอย่าข้ามไม้ล้มจึงจะข้ามได้คนล้มอย่าข้ามไม้ล้มถึงข้ามได้หมายความว่าไงคนที่เคยมีอำนาจวาสนามาก่อนแต่ต้องตกต่ำอย่าเพิ่งไปดูถูกเหยียดย่ำเขา
คืออะไร โอ
หรือค้นที่ไม่เคยมีแค่อย่างคนที่ลำบากอยู่ในจนๆกันเยอะเนี่ยตกต่อยเนี่ยอย่าเพิ่งไปดูถูกเขา
ถูกต้อง
อย่าไปมองข้ามเขา
ถูกต้อง
เพราะสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลับฟื้นขึ้นมาอีกได้
ถูกต้อง
ไม่เหมือนไม้มันไม่มีชีวิตมันล้มแล้วก็ล้มเลย
เราก็ข้ามไปเถอะ
ข้ามไปได้แต่คนล้มอย่าไปอยากข้ามเด็ดขาดนะอย่าไปดูถูกอย่าไปมองข้ามซึ่งอะไรกัน
ใช่ครับ
วันนี้เขาล้มวันหน้าเขาอาจจะลุกขึ้นมาได้เขาเรียกว่าคนล้มอย่าข้ามไม้ล้มจึงข้ามได้เป็นเช่นนี้แหละครับ
ถูกต้อง ครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับขอบคุณ SMS ทุกถ้อยคำทุกข้อความ
ฮะ
ที่ได้ส่งมาขอบคุณโทรศัพท์ทุกสายที่โทรมายังรายการเจาะข่าวเล่าขำของเรานะครับ
พระ
ครับผม
วันนี้ผมโอเลี้ยงคนหัวหมอครับ
ผมอันปันเหยินครับ
ผมหมูหวานอ้วนๆครับผม
พร้อมทั้งทีมงานเจาะข่าวเล่าขำต้องลาไปก่อนพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวีดัส
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ